สวัสดีเบนซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
วันนี้เรามาบ้านผี
ตอนนี้เราก็อยู่ในซอยที่ บ้านผีดุที่สุด ในลาดพร้าวนะฮะซึ่งตอนนี้ก็พลบค่ำแล้วนะครับใกล้มืดแล้วเดี๋ยวไปย้อมสีพี่ด้วยนะ
อ่า
นะครับซึ่งผมรับรับรู้ถึงพลังงานบางอย่างนะครับที่ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
ว่ากำลังจะโดนตบ
พวกกำลังจะโดนตบพวกกำลังจะโดนตบ
ผีที่นี่ดุจริงๆครับ
เอากิจกรรมวันนี้ก่อนวันนี้เรามา
เออ ยิงธนูใช่ไหม
เรียนยูโด
อาฟาซาฟาเก้
สถานที่ที่เรามาเรียนคือ
ไอแม็ก
เร็ว
ไอแม็ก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 โดโจ
ศิลปะการต่อสู้
นานาชาตินี่ศูนย์
ก็มี
ศูนย์สอนศิลปะการต่อสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านเลยดีกว่าอ่านเลยดีกว่า International Martial Arts Center ไอ แม็ก
โดโจนะครับเอามาอีกทีนี้
ต้องหันกลับไปอ่าน อ่ะ
ศูนย์สอนศิลปะการต่อสู้นานาชาติ ไอ แม็ก โดโจครับ
ที่นี่มีอะไรบ้าง
อยู่อะไรนะอยู่อะไร
ยูยูเล โดเลมี
ให้มันตรงข้าม
ให้มันตรงข้าม
มาดู อ๋ออยู่เลย ขายเท่าไหร่มุกเนี้ย
กูให้ฟรีเลย แม่งโคตรแห้งเลยอะใครเขาจะไปรู้เรื่องกับมึงวะยูเล
ยูเล
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ากิจกรรมยูโดของพวกเราสามคนจะเป็นยังไงบ้าง
ครับว่าใครจะเข้าโรงพยาบาลก่อนอีกไหม
ก็มีพี่สองคนแหละผมเป็นพิธีกรเหมือนเดิมไปเลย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 
จริงๆวัยสี่สิบมันต้องไปนั่งกินข้าวอะไรน้ำตกน้ำตกปะวะ
เอาไปไปไปเข้าไปข้างในดีกว่าไป
ไม่มีอะไร กลัวโดนแกล้งเหรอ
ใส่ใส่ก่อนเลย ใส่ก่อนเลย
อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วเดี๋ยวกูฝึกเป็นพิธีกรมึงจะได้ไป <laughs> มึงจะได้แกล้งพี่หนุ่มว่าไงเออเขาบอกให้มาเปลี่ยนกางเกงก่อนเสื้อเดี๋ยวเขาไปซื้อที่ตลาดอยู่
อ๋องั้น ไป และตลาดอยู่ตรงนี้ใกล้นิดเดียวเองวัตกรรม
ใครเขาจะรู้จักว่าวัฒกรรม
ให้ป้าคุณไปเหอะแล้วให้ยายพี่โหน่งนั่งไปด้วย
แอบยายตายแล้วนะ
Happy birthday
เลวยายเขาตายก็ไปล้อยายเขา
กูเอ่อพอ
เออ
Happy birthday
กูก็รอไปงานแม่งานพ่อมึงอะ Happy birthday
การแต่งเหรอ
โอ้โหจะเอาให้ได้
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าว่าวันนี้เรียนยูโดสนุกไหมไป
อืม
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์แล้วนะครับอาจารย์ชื่อว่าอาจารย์ริวจะมาที่เนี่ยปกติเขาต้องอะไรนะอาจารย์เคารพอะไรนะฮะ
แต่ต้องเคารพปรมาจารย์ก่อนทุกรอบครับแสดงความเคารพ
เคารพปรมาจารย์ก่อนแล้วเรามาพูดก่อนนี่ถือว่าไม่ให้เกียรตินะพี่โหน่งอ่ะ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเดี๋ยวก่อน
งั้นเดี๋ยวเราไปเคารพปรมาจารย์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันแล้วกัน
อ่าโอเคครับ
ครับ เมื่อกี้เราก็ทำความเคารพปรมาจารย์ไปแล้วผมใช้คำถูกใช่ไหม
ถูกครับ
โอเคอาจารย์ริวบอกว่าการเคารพเนี่ยมีที่มาที่ไปด้วยช่วยให้อาจารย์ริวอธิบายนิดนึง
อย่างแรกนะครับการเคารพเวลาเราก้มเราจะก้มลงมาแต่ว่าตาเราจะมองไปด้านหน้านิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราจะต่อสู้กับคนอื่นนะครับเราจะต้องมั่นใจว่าคนอื่นเขายังไม่เข้าทำมามาทำอะไรเราใช่ไหมแต่ถ้าเราก้มหัวก้มไปเลยเราไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยใช่ไหมครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมก้มหลังตรงตามองด้านหน้าประมาณตรงนี้นิดนึงนะครับอย่างที่สองนะครับเวลาเคารพเราจะก้าวขาซ้ายถอยหลังเพราะว่าเวลาก้าวขาซ้ายถอยหลังใช่ไหมครับซามูไรสมัยก่อนเขาจะมีดาบข้างๆใช่ไหมเขาสามารถจับดาบขึ้นมาฟันได้ถ้าคู่ต่อสู้เขาจะทำอะไรเราก็จะป้องกันตัวได้ตลอดนะครับเสร็จปั๊บเขาเข่าลงมาตรงนี้ ต่อมาครับเวลาเคารพนะครับเราจะไม่ก้มลงมาเลยแต่ว่าจะมองด้านหน้านิดหนึ่งแล้วก็ก้มหลังตรงก็เหมือนเดิมครับเพราะว่าเราจะดูว่าคู่ต่อสู้จะทำอะไรเราหรือเปล่าเราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับเออก็คือก้ม มองด้านหน้านิดหนึ่ง เสร็จต่อมาก็เหมือนเดิมนี่ไม่มีอะไรนี่ขึ้นมาปุ๊บก็ตั้งขาขวาเหมือนเดิมเพราะว่าเนี่ยดาบจะได้ใช้งานได้ตลอดครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ
แล้วก็นี่พี่โหน่งเนี่ยได้เปรียบอีกแล้วรอบที่แล้ว wakesurf พี่โหน่งก็เล่นมาก่อนรอบนี้ยูโดพี่โหน่งก็เคยเป็นนักยูโด
ปหนึ่งปอแปะปอแปะอยู่เลย
งั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ริวเนี่ยพี่หมูก็เบาหน่อยแต่พี่โหน่งจัดเต็มได้เลยเพราะว่าเขาเคยเรียนยูโดมาก่อน
ดูตาอาจารย์ริวด้วย ตายังโหด
ปกติแล้วเนี่ยการจะเรียนยูโดเนี่ย step แรกพื้นฐานศูนย์เลยครับต้องทำอะไรบ้างครับอาจารย์
อย่างแรกฝึกการการตบเบาะนะครับก็คือการฝึกเวลาโดนทุ่มเราจะล้มยังไงให้เราไม่บาดเจ็บนะครับ
ไม่บาดเจ็บอีกแล้ว
อาจารย์ครับ
สมองยิ่งไม่ค่อยดีอยู่
นี่สามเก้าครับนี่สี่สิบแล้วอาจารย์เบาเบา
อ่าโอเคก็เดี๋ยวให้อาจารย์ริวเนี่ยสอน basic ยืดร่างกายแล้วก็ตบเบาะไปตาม step แล้วกันโอเคงั้น step แรกอะไรครับอาจารย์
เดี๋ยวยืดเส้นกันก่อน
โอเคยืดเส้นก่อนยืดเส้นยืดเส้น
ยืดเส้นแต่ไม่เคยเล่นเองเลยนะไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ไม่เคยเล่นเองเลยนะไอตีอ่ะ
เอ๊ะ
อืม
ก็ยืดร่างกายไปแล้ว step ต่อไปอะไรครับอาจารย์
ต่อมาเดี๋ยวเราจะฝึกการล้มกันก่อนครับการล้ม
เดี๋ยวให้อาจารย์สาธิตก่อนยังไงครับอาจารย์
เดี๋ยวผมทำให้ดูกันนะจะพูดมันจะประมาณนี้
อันนี้อาจารย์จะ
อันนี้อาจารย์จะส
จะประมาณนี้
สวัสดีครับ เดี๋ยวกูแม่งยิ่งกว่ามวยไทยอีก
อันนี้ต้องทำเลยครับอาจารย์
ไม่เดี๋ยวไม่ไม่เราไม่ทำขนาดนี้
อ๋ออ๋อ เอาฝึกฝึกตบบอลท่า basic ก่อน
ผมไม่ไหวแล้วผมเจ็บขาเลย
เดินครั้งเลยนะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ดูเด็บวมเลยเนี่ยดูเด็
มึงอ้วนมึงเข้าใจผิด
เข้าไปหากล้องก่อนเละพี่หมูว่าอะไรนะ
เดี๋ยวให้พี่โหน่งสาธิตกับอาจารย์กันผมไม่ไหวแล้ว ดูเด็กขาผมบวมแล้วเนี่ย
อันนี้มันอ้วนนะมึง
ขามึงไม่ได้บวม
ไม่ได้หนีไม่ได้หนีนะเนี่ย
ไม่ได้หนีแต่แค่จะยืนคุยกับผมแล้วแล้วก็ให้พี่โหน่งไปเล่นกับอาจารย์
ใช่
แต่ไม่ได้หนี
ไม่ได้หนีเออแค่อยู่
เอ้ยเป็นเป็นเป็น
อ่ะเดี๋ยวผมทุ่มให้
หลังจากทุ่มไปแล้ว step ที่ถูกต้องเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำ step สั้นๆรอบหนึ่ง
ที่เราเปิดนะครับไอ้จังหวะแรกอะที่เราดึงเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเพื่อว่าให้น้ำหนักโดยรวมร่างกายของเขาอะเกินจุดสุดถ่วงของเขาครับ
เอาง่ายๆคือ step ที่หนึ่งคือดึงเข้า
ใช่ดึงให้
ดึงคู่ต่อสู้ให้เสียหลักดึงเข้า
นะครับนิดหนึ่ง
อ่าดึงเข้า
เปิดเข้ามาเห็นไหม
หนึ่งดึงเข้า
เห็นไหมเขาจะยืนยากแล้วอ่ะสองเห็นไหมปุ๊บค้างไว้สามหมุนย่อย่อ
ไม่ทุ่มไม่ทุ่มไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ทุ่ม
กูเก่งไปทั้งตัวเลยเมื่อกี้ นึกว่าอาจารย์จะเกียร์ดี
ต้องชิดเวลายกจะยกได้ง่าย
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าโอเค อ่ะ หนึ่ง สองสามอึ๊บอ่า จริงๆอ่ะดูเหมือนง่ายนะแต่เมื่อกี้ลองกันรอบหนึ่งละโคตรยากเลยต้องฝึกเป็นประจำถ้ามาเรียนบ่อยๆมาฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆมันจะทำได้เองโดยอัตโนมัติ
ได้
คือเหมือนประมาณว่าอาจารย์ไม่ต้องคิดแล้วมันเป็นอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ชินแล้ว
เออมันชินแล้ว
สายดำแล้วน่าจะอัตโนมัติแล้วแหละเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเดินไปจับไหล่กันนี่เละนะ
step ต่อไปคือไปอะไรนะอาจารย์ล็อกล็อก ล็อกล็อกล็อกนี่สนุกฟังฟังดูสนุกล็อกมีแบบที่หักคงหักแขนอะไรอย่างเงี้ยไหม
ครบเลยครับ
เฮ้ยสนุกสนุกนะ
กูเตรียมไปอาบน้ำแล้วมึงรู้
อืมล็อกก่อนสนุกโอเคครับอาจารย์ step สุดท้ายของวันนี้ก็คือการล็อกการล็อกซึ่งพี่โหน่งโดนทุ่มไปแล้ว
เชือดครับล็อกหักเชือดหักก็คือหักแขนเชือดก็คือเชือดคอให้ให้หลับ
ผมยังไม่ง่วงอาจารย์
เมื่อกี้พี่โหน่งโดนทุ่มพี่หมูจะโดนล็อกนะโอเคไป
ท่าแรกที่ของยูโดทุกคนต้องเรียนเลยก็คือเกซ่ากาตาเม่ครับเดี๋ยวลองนอนดูครับ โอเคครับท่าท่านี้ครับก็คือท่าเกซ่ากาตาเม่นะครับเราจะเอา
ท่าอะไรนะครับขอโทษที
เกซ่ากาตาเม่ครับเกซ่ากาตาเม่
เกซ่ากาตาเม่
พวกเรามาติดตรงตรงช่องตรงนี้ครับ ติดให้มันไม่เหลือรูครับเอามือขวาเอ้ยมือซ้ายครับจับช่วงประมาณข้อศอกครับดึงมาให้ติดเห็นไหมมันจะติด เพื่อให้เขาขยับตัวได้ยากครับแล้วก็
ไปว่าอาจารย์
ต้องติดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ข้อศอกหนีบครับปุ๊บหนีบไว้ต่อไปมือนี้ครับ
ผมไม่
ล้วงมา
ไม่ได้แก้ก็ได้เจ็บจริง
ล้วงมาจับตรงด้านหลังครับแล้วก็ก้มตัวลงเล็กน้อยอ่ะดิ้นเลยเต็มแรงเลย
ดิ้นดิ้นดิ้น
ล็อกเต็มแรงเลย
โอ้เต็มแล้ว
ดิ้นดิ้นดิ้นจริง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 
สู้
มามามาเต็มแรง
สู้หน่อยอ้วนอ้วนสู้หน่อยอ้วน ยกเนี่ย
ไอ้ป้ามันนี่
ยกนะ
เอาเอาเอาแค่ลองยกตัวนี้ลองยกตัวยกขึ้นปะ
อ่า
โอ้ยเดี๋ยว ตอนนี้กูหายใจไม่ออก
โอเคโอเคครับ
เขาล็อกไว้ทำอะไรอาจารย์
อันนี้คือตอนแข่งจริงๆอ่ะมันเราควรจับเวลาแต่ว่าความเป็นจริงนะครับถ้าเราจะใช้สู้จริงต่อเราสามารถเปลี่ยนท่าได้สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างนี้
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจ็บตัวบอกนะครับถ้าเจ็บ
เจ็บเจ็บครับ
ถ้าเจ็บตัวบอกนะครับถ้าเจ็บ
เจ็บเจ็บครับเจ็บ
ยังไม่ทำเลย
ยังไม่ทำอะไรเลย
นี่ยังไม่เริ่มเลยโอ้ใจยังไม่ได้เลย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
แต่ตามกติกานี่มันก็คือว่ากดจับเวลาได้
จับเวลาชนะเหมือนกันหรือว่าจะทำให้เขาตบบอกก็ชนะเหมือนกันได้
อ๋อตบบอกยอมแพ้
อืมหรือว่าจับเวลาให้ให้ครบเวลาที่กำหนดก็ชนะ
อ่า
ตบล็อก
อ่าโอเค
เพิ่งเดียวยังไม่ล็อกเลย
อันนี้คือท่าที่หนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นท่าที่สองเมื่อกี้
ที่มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆครับยูโดเรา
เอาเปลี่ยนได้อ๋อ ไปเรื่อยๆเลยจาน
พอแล้วบอกว่าก็ตายแล้ว
คือยูโด
ไปเรื่อยๆเลยจานไปเรื่อยๆเลยจาน
ล็อกของยูโดเราสามารถแบบค่อยๆหมุนอย่างเช่นถ้าเขาดิ้น
อ่ะ อ่ะงั้นงั้นอ่ะไล่จาก step ที่หนึ่งก่อน step ที่หนึ่งเมื่อกี้ท่าที่หนึ่ง
เอาเอาท่าเดียวก่อนก็ได้วันนี้อะ
หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆอ่ะโอเค
สมมติว่าอย่างนี้ปุ๊บแล้วเขาเขาดิ้นเขาดิ้นแรงมาก
อุ้ยดิ้นแรงมากอ้วนดิ้นแรงมากเอออ้วนดิ้น
อ่ะแล้วแล้วแล้วคอหลุดคอหลุดอย่างเงี้ย
อ่ะคอหลุดคอหลุดปุ๊บ
แล้วก็เปลี่ยนแล้ว
ไม่น่าหลุดเลยของ
มันมันต่อได้เรื่อยๆต่อได้เรื่อยๆ
อันนี้คือเปลี่ยนท่ามาฝั่งนี้
ไม่ไม่พี่มันได้มันได้หมดเลย
อ๋ออ๋อได้สองฝั่งอันไหนลองดูจาน
ท่านี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวทำด้านนี้แล้วกัน มันจะมีท่ารัดข้างตัวครับเขาเรียกว่าโยโกชิโฮกาดามิ
คือผมขำหน้าหมูมากอะคือแบบปล่อยวางแล้วเรายอมรับชะตากรรมสุดๆอะ
จานเบาๆ
ท่านี้ก็ล็อกเหมือนกันล็อกได้ครับอ่ะลองดิ้นดูมา
ลองดิ้นดู
ไม่ออก
เดี๋ยวดิ้นเต็มแรงมา
เต็มแรงหมูเต็มแรง
อ๋อเต็มแรงเต็มแรง
เต็มแรงสู้หน่อยหมู
ออกกันเนี่ยออกกันเนี่ย
อ๋อหมายถึงดิ้นออกเหรอ
ขี้ไม่ออก
ก็
โอ้โหแต่ละท่ามีท่าอะไรจาน
โอ้ยใจ
มีเยอะนะที่จริง
เออมันล็อกขนาดนี้
งั้นผมขอท่าแบบพีคๆเลยอีกสักท่าหนึ่ง
ขำอาจารย์มากอาจารย์บอกว่ามีเยอะนะมีอีกเยอะนะเสียงนุ่มมากเลยแต่ดูหน้าหมู
เต็มแรงหมูเต็มแรง อ๋อเต็มแรงเต็มแรงเต็มแรงสู้หน่อยหมู
อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวสมมติว่ายูโดเวลาเราเล่นใช่ไหมครับบางคนเขากลัวล็อกไงเขาก็จะนั่งคว่ำอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนักกีฬายูโดส่วนมากเขาจะนั่งอย่างนี้เพื่อหลบการโดนโดนล็อกอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้
ครับ อ๋อเหมือนนั่งคว่ำ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่านั่งคว่ำหลบการโดนล็อกไม่โดนล็อกแล้วนี่ลุกดิเฮ้ยลุกอ้วนอ้วนลุก นั่งอ๋อคือนั่งอย่างนี้คือเพื่อ
อ่าเหมือนเต่าเหมือนเต่าใช่ไหม
อ๋อคือเหมือน
ใช่บูเต่าบูเต่าเดี๋ยวให้พี่เป็นหุ่นก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เป็นหุ่นก็ได้ครับ
เออให้พี่เป็นหุ่นก่อนอ้าว
คือผมขำหน้าหมูมากอะคือแบบปล่อยวางแล้วเรายอมรับชะตากรรมสุดๆอะ
คืออาจารย์จะสอนแก้ท่าเต่า
ใช่ผมว่าว่าตอนแข่งมันจะมีอย่างนี้เขาแบบเอ้ยไม่ใช่ล็อกอย่างเงี้ย
ไม่ให้ล็อก
แล้วยูโดมันไม่กี่วิเขาก็ลุกขึ้นมาจับหยุดแล้ว
อ๋อ
อ่าแล้วถ้าเราสมมติเราอยากหลอกเขาก็มีวิธีนะครับก็คือเขาทุ่มแล้วเขาตกมาอย่างนี้พอดีเราก็สามารถมีท่าเชือกได้นะ ว่ายมาอย่างนี้ จับขา
จับขา โอ้ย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 
เนี่ยเราก็ดึงเชือก
ความรู้สึก
เชือกก่อน
โอ้ยสะกิดโอ้ยสะกิดสะกิดสะกิดอ๋อสะกิดคือเอาอีกเอาอีกอาจารย์เอาอีก
มองไม่เห็นอะไรแล้วเมื่อกี้
จับก่อน กดลงกดไว้ก่อนนะครับเสร็จปั๊บให้เราขา ขาวางตรงก้นตรงนี้ก่อนตรงนี้ครับ
อืม
แล้วดึงมาเฉียงเฉียงประมาณด้านนี้แล้วก็ขาตกมานะครับเดี๋ยวให้ดู
อืม
เห็นไหมเนี่ยเขาจะขึ้นมาหลังจากนี้นะครับเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์ขอดูหน้าหน่อยเมื่อเมื่อเมื่อกี้รู้สึกไงบ้าง
ขึ้นมาได้ยังไงดีวะ
อ๋อคือเหมือนเหวี่ยงกลับหงายกลับอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวดูใหม่
อยากให้เห็นหน้าพี่หน่งอ่ะเดี๋ยวมึงซูมหน้าพี่หน่งตอนเขาทำเมื่อกี้นะ
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เจ็บหรอ
เส้นตะคริวอ๋อตะคริว ต้องทำไงอาจารย์ตะคริว ยืดยืด เฮ้ย
ท้อง
ตะคริวตะคริวตะคริว ตะคริวปกติเขาปฐมพยาบาลแต่แต่กองเราตะคริวถ่ายซูมหน้า ส่งไปในไลน์กลุ่มว่าวันนี้จะมาเล่นยูโดไม่อ่านและเสือกไปออกกำลังกายเสือกไปเล่นท้องไว้ วันนี้เดี๋ยวมาสรุปก่อนละกันว่าเวลาปกติเนี่ยการมาเรียนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขาอาจารย์จะสอนอะไรบ้าง
ส่วนมากผมจะสอนตามจุดประสงค์ของนักเรียนนะครับอย่างเช่นนักเรียนบางคนผู้หญิงเนี่ยเขาจะเรียนเพื่อแบบเอ่อป้องกันตัวอย่างเงี้ยผมว่าจะสอนแบบการพลิกล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือการแบบเวลาโดนล็อกโดนข้ออย่างเงี้ยจะดิ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อ อืมเอาง่ายๆคือเลือกได้เราอยากจะมาเรียนอะไรเราคุยกับอาจารย์ได้
ใช่เพราะว่าเพราะที่เนี่ยเป็นเป็น private เราจะสอนตามจุดประสงค์ของนักเรียนครับว่าอยากได้อะไรก่อนอย่างเช่นบางคนอยากได้ทุ่มก่อนก็สอนทุ่มก่อนได้ครับแล้วแต่ครับ
ให้อาจารย์ฝากโรงเรียนอีกรอบได้ไหมครับ
ที่นี่เป็นศิลปะการต่อสู้แบบหลายแขนงครับก็จะมีสอนตั้งแต่คาราเต้บราซิเลียนจิวจิตสูจิวจิตสูยูโดแล้วก็มวยไทยของไอก้าครับเราติดต่อได้นะครับ
อ่าโอเคถ้าเดี๋ยวเราขึ้นอ่าพวกที่อยู่ location และ connection ให้ละกันใครสนใจก็มาเรียนได้ที่นี่ถือว่าครบเลยมาจบในที่เดียวได้ถือว่าสุดยอดงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ริวมากๆที่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์
ให้ความรู้พวกเราวันนี้แล้วก็
ที่ออมมือ
ที่
ที่ไว้ชีวิตดีกว่า
ขอบคุณที่อาจารย์ช่วยซ้อมพี่ๆผมให้ผมหมั่นไส้เขามานานแล้วผมเลยพาเขามา
แล้ว
อุ๊ยเสียดายอ่ะไม่ได้เตรียมชุดไม่งั้นเล่นกับอาจารย์แล้ว ได้ลาแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวอาจารย์หมั่นไส้สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามม้าลายหมูตี๋ Official ด้วยนะครับ